Minecraft เอาชีวิตรอด แต่ผมเป็นผู้เล่นมือใหม่ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ในที่สุดก็เจอกันสักที อี พี หนึ่งนะครับที่ อี พี ที่แล้วนะผมเราตามหาหมู่บ้านกันแบบทุลักทุเลมากนะครับผม อะไรก็ไม่รู้ ถ้าทุกคนเคยดูรายการของผมสั่งสร้างให้ อี พี หนึ่งมาก่อน ทุกคนจะรู้ว่าผมเป็นคนที่กลัว monster มาก ต้องมีเตียงด้วย What the fuck มึงเข้ามาทำไม ซึ่งผมรู้สึกว่าผมมีปัญหาตรงนี้แหละ เราก็เลยจะมา ขจัดความกลัวด้วยการตี monster ยี่สิบ ตัว หลังจากนั้นคลิปนี้จะจบ โอ้ my god คือคิดเอง เออเอง แล้วกูก็กลัวเอง ทำไปทำไม หาต้นไม้ก่อนนะครับผม มาตัดไม้ แต่ต้นไม้อยู่ไหนล่ะทีนี้ลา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 ตอนนี้เนี่ยคือผมต้องพยายามตัดไม้ก่อนเพื่อที่จะมาทำดาบ ต้นไม้ตอนนั้นก็มีเนี่ยเอ้ยแต่ต้นเล็กไปไม่เอาไม่เอา ต้นไม้กูอยู่ไหนเนี่ย คือกูต้องเดินไกลไปอีกหน่อยนึงใช่ไหม ไม่เอา กูจะเอาตรงนี้ เฮ้ยทำไมต้นไม้โลกของซีดนี่มันเล็กจังวะ เนี่ย ตอเดียว หัวใจตายก่อน หัวไทยตายก่อน สรุปคือแบบ creeper แม่งระเบิดใส่กูอ่ะ อย่าพึ่งนะ ก็ ความจริงเนี่ย ความจริงผมควรขุดหินนะ เออ ผมต้อง craft pickaxe แล้วเอามาขุดหินนี่ไง หินก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้เลย ต้นไม้ตรงนี้ก็มีทำไมผมไม่ตัดวะ หลังๆนี่ผมพูดเก่งขึ้นนะเนี่ย เออ เทียบกับคลิปก่อนๆที่แบบพูดเบาๆแบบ เออ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในรายการ แต่ไม่รู้ก็เพราะว่ามั่นใจขึ้นไงครับผม ตอนนี้คือแบบ ถ้าผมมัวแต่อาย ผมจะทำอะไรได้บ้างอะถูกไหม อย่ามัวแต่อายครับผม อายได้ แต่ว่าอายแบบมีขอบเขต อะไรคืออายแบบมีขอบเขตวะ โอเค ตอนนี้ก็หมดแล้วมั้ง หมดแล้วใช่ไหม ไม่ใช่มีอีกนะ ขี้เกียจแล้ว โอเค ตอนนี้ครับผมเราเจอเหตุการณ์ประหลาดใบไม้ลอยได้ คนอวดผี สี่หนึ่งสาม ต้องเข้ามาแล้วนะครับผม อ้าว อ๋อ อันนี้ กูไม่ได้คราฟปุ่ม มันต้องไปทาคราฟต้องกดตรงนี้ มันจะง่ายนะครับผม คือแบบ <laughs> อี พี หนึ่งสั่งสร้างให้ก่อนหน้านี้คือแบบทุลักทุเลมาก แล้วก็ craft stick นะครับผม หลังจากนั้นก็ craft pickaxe นะครับผม เอามาไปเก็บทหาร เก็บทหาร What the fuck ทหารเก็บได้ด้วย อุ้ย จะมืดแล้ว กูยังไม่เตรียมพร้อม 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 มึงอย่านอนดิ ลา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  สวัสดีครับอุ้ย นางแมว
และวันต่อมาผมก็ได้ไปขุดหินครับ
ขุดหินตรงนี้ได้ไหม <laughs> ไม่ได้ให้บ้านมันสวยหน่อยเดี๋ยวมันจะไม่น่าอยู่ แตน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 แนว แนวแตนแตนแตวแตวแตวแตนแตนแตนแตว แบบนี้มันของกล้วยๆแค่ตีกับ monster มันจะไปยากอะไรถูกไหมพอตัวเองได้เป็นคนดูแลหมู่บ้านนี้มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เออ โลกจินตนาการอ้าวอ๋อ ไม่มีไม้ stick ถ้าทุกคนได้ยินเสียงกรีดเมื่อกี้เนี่ยก็ ผมเปิดรายการหัวท้ายใจก่อนอยู่นะครับผมไม่ไม่ได้มีเกิดอะไรขึ้นนะครับผมดูกล่อมตัวเองเฉยๆอ่ะคือแบบผมกลัว monster ไงอ่ะ ตัวขนาดนี้ยังกลัว monster อีก ต่อไปก็ อย่างน้อยเนี่ยต้องมีบล็อกดินเนาะเอาไว้กัน ถ้า creeper ระเบิดนับไหมว่าผมฆ่า ช่างมันแล้วกันผมนับนะ โอเคถ้า creeper ระเบิดคือนับหนึ่งแล้วกันผมจะต้องขุดดินไว้ป้องกันตัวด้วยเผื่อ creeper มันจะระเบิดใช่ไหมผมก็วางบล็อกตรงนี้เลยอ่ะเพราะว่าผมเคยดูช่องพี่เมอรัสมาก่อนนะผมเขาบอกว่าถ้า การวางบล็อกวางบล็อกอะไรก็ได้ครับผมถ้า creeper มันจะระเบิดใส่หน้าวางบล็อกตรงหน้าเลยมันจะกันระเบิดได้นะครับผม มั้ง อะไรเนี่ยลก ลกชิบหายอ่ะพี่อันนี้ผมให้ เฮ้ยพี่อย่าเดินหนีดิ นะเอาไป โอ้ย มึงใช่กูไปทิ้งที่ไหนเนี่ย ทิ้งตรงนี้ก็ได้อะ เอาไว้ปลูกต้นไม้ไงแต่ว่าผมปลูกไม่เป็นอ่ะ ผมผมปลูกอันนี้ไม่เป็นอ่ะกูทำเป็นแค่วางอย่างเงี้ย อ่ะ เผื่อกูจะซื้อต่อนะ เอาไป เฮ้ยมึงจะไปจูบกันอะไรตอนนี้เนี่ย พี่พี่อย่าเพิ่งคุยกันพี่รับอันนี้ก่อน จะคุยอะไรกันเนี่ยฮะ เอาไป มันไม่รับเหรอวะ มันเป็นชาวนาเลยนะเว้ย รักโลกหน่อยดิปลูกต้นไม้อ่ะ ก็ช่วยกันรณรงค์นะผมลดการใช้ถุงพลาสติกนะผม ขนาดทิ้งตรงนี้มันยังที่มึงมาทำไมนะฮะมึงมาทำไมไอ้เหี้ย รณรงค์การใช้ถุงพลาสติกนะครับผม กูทิ้งไม่ลงหรอ อะไรมันจะกากขนาดนั้นวะ โอ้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  ชึบ เออ หมวกก็ หมวกทองเหมือนจะไม่ทนทานไหม ไม่รู้ดิ คือถ้าดาบทองมันไม่ทนทานอ่ะ หมวกทองมันก็ไม่ควรจะทนทานดิ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ กูใส่เพื่อความเท่อะอ่ะ โอเค นี่ รูปร่างหน้าตาแบบเนี้ย ชอบไหมชอบไหมอ่ะ เออ พี่ ผมจะออกเดินทางไปตี monster แล้วนะ พี่ให้กำลังใจผมด้วย เออ กูไม่อยากทำเลยอ่ะ กูทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย กูปิดคอนเทนต์ตอนนี้ยังทันไหม ความสนุกมันจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว สำหรับพวกแกที่ดูคลิปอะนะ แต่สำหรับกูเนี่ยมันไม่ใช่เลย คือมันมี skeleton อะผมลืมไปแล้วว่าผมไม่มีโล่อะ เออ กูทำอะไรเนี่ย เตรียมอาหารดิ จะเหี้ยอะไรก็ช่างแม่ง เอาขนมปังไป ขนมปังมันอิ่มปะวะ เอาน้อยๆแต่เอามากๆนะผม ช่วงเวลาแห่งความสนุกสำหรับพวกมึงมันจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว หลังจากนี้ ทุกคนจะได้ยินเสียงรายการ หัวท้ายตายก่อนแบบดังสัสๆมันอาจจะรบกวนทุกคนนิดนึงนะครับผม ก็ เฮ้ย กูเปิด <laughs> มา เพราะว่าผมจะต้องกลบความกลัวตัวเอง ฆ่าหนึ่งคน ไป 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 ไอ้ creeper จึ๊บ what ไอ้กูโดนเกลียน เราอยู่คู่กัน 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 what ใครตีกู น่าจะได้สองอะตอนนี้สอง ตอนที่สอง โอเค เอ่อ อันนี้ไม่ ไอหัวเราะปลอมมาก หัวเราะแบบสิ้นหวังอะ คือใจจริงผมไม่หัวเราะเลย ผมเศร้ามาก ตอนนี้ได้ อุ้ย กระดูกธนู อันนี้ของผมนี่หว่า โอ้โห อุ้ย แต่ทีนี้ผมก็คราฟธนูได้แล้วเด็ก ใช่ไหม นี่ไง ต้องการเส้นอันนั้นอีกสามอัน โอ้โห กูจะไปหามาจากไหนวะ อันนี้คือถุงอะไร What คือแบบ ทำไมอ่ะ เจ้าวัว ทำไมกูต้องกลัว monster ด้วยวะ แล้วผมไม่น่าคิด challenge แบบยี่สิบเลยอ่ะยี่สิบยี่สิบตัว ผมคิดว่า ตั้งเป้าหมายแค่สิบก็ดีแล้วอ่ะ โอ้โห ไม่น่าเลยกู เราจะไม่กลัวกับ อะไรแบบนี้อีกแล้ว ผมจะไม่กลัวกับอะไรแบบนี้อีกแล้ว แม่งไร้สาระเกิน ขอโทษครับคุณลุง นั่นไง Hey you โอ้โหย สามสี่ห้า โอ้ย ทำไมกูแบตหมดยังวะแล้วยัง หกหกกูไม่กลัวแล้วด้วย มึงจะเป็นคนที่เจ็ดเจ็ดอีตัวแม่งมดมึงมามึงมาอย่างนี้ไอ้เหี้ยขนหน้ากูลุกแล้ว มึงตาย ไม่ต้องไปโยนยาใส่กู แปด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  เก้านะครับผม โอเค สิบเอ็ด หัดหลบอันนี้ สิบสอง เก็บธนูก่อนใกล้แล้วใกล้แล้ว มึงตีอะไรกู ยา สิบสาม มาเนี่ยมาเนี่ยแมว What ไอ้มึงฆ่าโกเลมกู เฮ้ย สิบสี่แล้ว สิบห้า challenge นี้ใกล้จะจบแล้วอีกนิดเดียว สิบแปด โอ้โห ไอ้เหี้ยเยอะเป็น เยอะมาก แล้วตัวอะไรวะมันล่องหนอยู่เนี่ย แม่งฮีโร่บายแม่งล่องหนไหวเหี้ยเอ้ย แม่ง มึงอย่านะมันตัวตัวอะไรอ่ะ มึงมันมีควันอ่ะ มึงล่องหนเหรอ เฮ้ย ไอสัตว์เอ้ย ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่ คาดว่าน่าจะเป็นสิบเจ็ด ถ้าคาดเคลื่อนไปขออภัย นะครับผมแต่นับเป็นสิบเจ็ดแล้วกันเหมือนผมจะนับสิบแปดใช่ไหมช่างมันแล้วกันผมขอนับเป็นสิบเจ็ดนะผม หนึ่งสอง เกมรอบสุดท้าย เริ่มขึ้นแล้วค่ะ ผู้เล่นมีเวลาสิบนาทีค่ะ กลัวกลัวกลัว กลัว What อะไรของมึงเนี่ย ตัวที่สิบแปด เฮ้ยถือดาบไปเหรอวะเฮ้ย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  What ไอ้เหี้ยตัวตึงไอ้ โอ้โห ดีนะที่ฆ่าทันอ่ะ มึงเอาขวานมึง มึงเอาขวานมาฆ่ากูเนี่ยนะ ตัวยี่สิบตัวสุดท้าย โอเค ได้แล้ว ตอนนี้ผมจบภารกิจแล้ว โอ้โห ระเบิดเป็นการฉลอง อุ้ยในที่สุดกูก็ทำจบสักที ฮ่าตอนนี้ สุดยอดมาก เป็นถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมเป็นอะไรที่เหนื่อยมากเพราะผมกลัว creeper ผมกลัวซอมบี้ผมกลัว monster ใน Minecraft จริง ได้ยินเสียงไม่ก็ขนลุกแล้วนะครับผมกลัวแมงมุมด้วยอะไรเงี้ย ไปฉลองกันหน่อยดีกว่า นะครับผม เฮ้ยฉลอง เย่ เย่ ฉลองหน่อยพี่ เย่ โอ้โห ยิงกันแรงมากพี่ไม่ต้องกัดคนนี้แหละกัดผมเนี่ย What อะไรเนี่ย อะไรอะพุ่งจะตีกันเองเหรอ <laughs> What the hell What เอาเฮ้ยเอาเอามั่วหมดเลยทีนี้ แม่งฆ่ากันเองหมดแล้ว <laughs> ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผมไปก่อนแล้วบ๊ายบายบาย